เผยภาพพร้อมสเปค Nokia G50 5G ใช้ชิป Snapdragon 480 5G กล้องหลังเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบตอึด อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดได้มีข้อมูลเผยออกมาว่าทางโนเกียกำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ อย่าง Nokia G50 5G เร็วๆนี้ครับ ซึ่งไม่นานก่อนหน้านี้ Nokia Mobile Life บัญชี Instagram อย่างเป็นทางการของโนเกียได้เผยคลิปโปรโมท Nokia G50 5G สั้นๆ ก่อนที่จะลบออกไปอย่างรวดเร็วครับ โดยในคลิปนี้ได้เผยให้เห็นถึงสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ที่มีหน้าจอแสดงผลดีไซน์แบบมีติ่งธงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า ให้กล้องหลังมัดหมด 3 ตัว จัดเรียงอยู่ในกรอบโมดูลทรงกลม โดยทางโนเกียได้ให้ข้อมูลว่า Nokia G50 5G จะมีจุดเด่นด้านแบตเตอรี่ใช้งานได้อย่างยาวนาน เหมือนกับการแข่งขันรถยนต์ที่ขับเคี่ยวกันต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง พร้อมความเร็วแรงของ 5G และกล้องถ่ายภาพความละเอียดสูงถึง 48 ล้านพิกเซล ตามรายงานระบุว่าสเปคของ Nokia G50 5G จะมีหน้าจอแสดงผล IPS LCD ขนาด 6.38 นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 480 5G ให้แรมมาที่ 4 GB ส่วนรอมให้มาที่ 128 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ ส่วนจะเปิดตัวเมื่อไหร่ และจะมีราคาที่เท่าไหร่ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ